มากินสี่ร้านของหวานที่เด็ดในฟุกุโอกะกัน มาต่อกันที่ของหวานบ้าง ได้ลองหลายร้าน แต่ที่เข้ารอบก็ต้องสี่ร้านนี้เลยบีฮันนี่ร้านนี้อยู่ยูฟูอิน เห็นคนมุงเต็มร้าน อย่างเราจะพลาดที่ไหน ทีเด็ดเขาคือ honey soft serve หอมมาก เวลาหนาวๆแล้วกินติมนี่มันได้ใจสุดๆ อีกเมนูที่เราชอบคือ honey coffee กาแฟดำหอมน้ำผึ้งแถมที่ร้านถ่ายรูปสวยด้วยนะ แวะมาไม่ผิดหวัง Little Stand ไดเมียว เป็นร้านเล็กๆ แต่น่ารักจัดๆเลย เราสั่งเมนูยอดฮิตของร้านมาลอง ที่เขาเขียนว่าบาลีแต่จำไม่ได้ว่าสั่งรสอะไรไปบ้าง จุดเด่นเขาเป็นครีมมูสม้วนเกลียวอยู่ข้างบน กลิ่นครีมเขานี่หอมขึ้นจมูกเลย แอมโดนัทร้านโดนัทที่คนต่อคิวยาว โดนัทเขาก็จะหน้าตางงๆหน่อยนะ แบบเดาไม่ถูกว่าเป็นรสอะไร แถมไม่มีภาษาอังกฤษเขียนด้วย ทางเราก็หยิบมามั่วๆ ลองกินแล้วรสก็งงๆ เดารสไม่ถูกเหมือนเดิม แต่ชอบร้านนี้นะ มาลองกันได้บิวคาเฟ่ คาเฟ่ชิลๆริมแม่น้ำ ร้านนี้มาจากออสเตรเลียนะ mood ดีมาก เรามากันตอนเช้าเลยสั่งเป็น breakfast มา จะเป็นแนวอาหาร clean หน่อยๆ รสชาติเด็กดี กินแต่อะไรหนักๆมา คั่นด้วยร้านนี้ก็ดีเหมือนกัน แล้วร้านเด็ดของเพื่อนๆ มีร้านไหนกันบ้าง มาแชร์กันนะ